ไป ช่วยนับเหรอแม่มาลัยทอง มัด 22 นะครับผม 22 นะครับ 22 24 ครับ 24 26 นะครับผม 28 28 ยัง 28 ไหม 28 ใช่อยู่อ่ะ 28 30 ไหมนี่ 30 ไหม 30 ไหม ใช่ ถูกต้องแล้ว 30 มัด เออ เร็วๆ เร็วๆ 30 32 นะครับ 34 นะครับ 36 นะครับผม 38 ไหมนี่ 38 ไหม 38 ไหม ใช่ไหม ใช่หรือยัง 38 มัดหรือยังนี่ ครบไหม โอ้ หันหน้าหนีเลย เอา 38 นะครับ ครบแล้ว ครบแล้ว 40 นะครับ 40 มัดนะครับผม 42 นะครับ 2 44 นะครับ 44 46 นะครับ 48 นะครับผม 50 นะครับ 50 มัดนะครับ ครบแล้วนะครับ จากคุณแม่หนูไหนนะครับผม
ค่ะ เป็นออเดอร์ของคุณแม่
ด้วยครับ
คุณแม่ตันนะคะ 50 มัด 500 คะแนน ก็ของคุณแม่หนูไหนนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ครบแล้วนะครับ ออเดอร์จาก คุณแม่ตันนะครับ 50 มัด แล้วก็ คุณแม่หนูไหน 50 มัดนะครับ ไป